สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้แอดมินทางช่อง Chomkhong Channel ก็มีเรื่องราวต่างๆ ในแวดวงบันเทิง วงการหมอร้องหมอลำ มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังคือเก่าค่ะ มื้อนี้แอดมินก็สิหยิบยกเอาเรื่องราวของหมอลำใจเกินร้อย บอสบอยศิริชัย มาเว้าให้พ่อแม่พี่น้องฟังเนาะค่ะ เรื่องราวที่สินำมาเว้าถึงในมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดี แต่ว่ามันก็เป็นแค่การจับคู่เนาะค่ะพี่น้อง ซึ่งก็มีการแซวกัน จนเป็นว่าเอาไปเอามา พระเอกนางเอกคู่นี้สิบ่มักกันแท้ซะบ่ซั้นดอกค่ะ อันนี้บอสบอยเพิ่นก็ว่าเนาะค่ะ นั่นก็คือคู่จิ้นคู่ใหม่ของหมอลำใจเกินร้อย ซึ่งมีความน่าฮักบ่แพ้หัวหน้าวง คือจั่งบอสบอยกับซ้อแอนเลยทีเดียว ซึ่งก็เป็นคนหน้าตาคล้ายๆ กันเด้ค่ะพี่น้อง แต่ก็เบิ่งไปเบิ่งมานี่ก็ทรงสิมักกันแล้วล่ะค่ะ พระเอกวีนฤบดินทร์เฮาทรงสิมามักนางเอกปามี่แล้วล่ะเนาะค่ะ ซึ่งบางคนถ้าบ่ทันได้ฮู้จักเนาะค่ะว่าพี่น้อง ว่านางเอกปามี่คือผู้ใดมาแต่ไส นางเอกปามี่นี่ก็คือหนึ่งในนางเอกของหมอลำใจเกินร้อย ซึ่งน้องเองก็อายุยังบ่ทันหลาย อายุ 22 ปี แต่ว่าทางพระเอกวีนี่ก็อายุ 32 ปีแล้วเนาะค่ะ ห่างกัน 10 ปีเลย แต่ว่าอายุมันก็บ่มาเป็นอุปสรรคเนาะค่ะ ถ้าคนเฮามีใจต่อกัน ซึ่งแอดมินเบิ่งๆ ไปแล้วก็คือกันแฮงค่ะ บ่ว่าสิเป็นหน้าตา หรือว่านิสัยใจคอ มีความขี้อายคือกัน แต่ว่าช่วงหลังๆ นี่ พระเอกวีก็สิมีความใกล้ชิดนางเอกปามี่ดู๋แท้เดะค่ะพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นเวลานางเอกปามี่ขนของขึ้นรถ ก็สิเห็นพระเอกวีเข้าไปซอย คอยเทคแคร์อยู่ตลอด แล้วก็เวลาที่นางเอกปามี่อยู่เทิงเวที พระเอกวีก็สิคอยชำเลืองเบิ่ง แล้วนางเอกปามี่ก็ทรงสิฮู้โตอยู่เด้นี่ค่ะพี่น้อง เพราะว่าก็มีการสบตากันอยู่เรื่อยเนาะค่ะ บอสบอยเฮาก็เลยบ่พลาดที่สิเหยาะ แล้วก็จั่งมาเหยาะถืกอีหลีเนาะค่ะพี่น้อง บัดนี้ เบิ่งทรงไปแล้วก็คือสิมักกัน มีความน่าฮักเหมาะสม แน่นอนอีหลีค่ะ บอสบอยเฮาก็ได้ ซึ่งบอสบอยก็ยังได้เปิดเผยว่า ถ้ามักอีหลี ถ้าตกลงปลงใจกันอีหลี บอสบอยนี่ล่ะค่ะ ก็สิเป็นคนไปขอให้เนาะค่ะพี่น้อง เว้าง่ายๆ ว่า บ่ว่าสิเป็นเงินแต่งเงินหยังก็สิออกซ่อยอย่างเต็มที่ บอสบอยเพิ่นก็ได้ว่าจั่งซั้นเนาะค่ะ แต่ว่าทางพระเอกวีก็ว่าอายุมันคือมาห่างกันคักแท้ แล้วก็เปิดเผยความในใจว่าแอบมักนางเอกปามี่นี่แต่โดนไป พระเอกวีก็ได้ตอบแบบอายๆ เนาะค่ะ ว่าตั้งแต่กี้ก็บ่กล้าเว้า ย้อนว่าหยังว่าติพี่น้อง ย้อนว่านางเอกปามี่เบิ่งทรงไปก็คือจั่งว่าสิมีผู้บ่าวอยู่แล้วจั่งซี้นะค่ะ ก็เลยบ่กล้าเว้าออกไป แต่พอไปๆ มาๆ ประจวบเหมาะ คนเฮาดวงสมพงษ์กันคือใดบุค่ะ นางเอกปามี่เฮาก็เลยโสด ก็มาเชียร์ซ่อยกันเนาะค่ะพี่น้อง มักก็ดี บ่มักก็บ่เป็นหยัง เพราะว่ามันก็เป็นเรื่องของคนสองคนเนาะค่ะ ต่อให้เหยาะใส่ปานใด แต่ถ้าเพิ่นเคมีบ่ตรงกัน มันก็ไปกันบ่ได้เนาะค่ะพี่น้อง ก็เป็นกำลังใจให้เนาะค่ะ สำหรับพระเอกวีนฤบดินทร์ และนางเอกน้อยปามี่ ซึ่งนางเอกปามี่ก็ถือว่าเป็นน้องใหม่ของหมอลำใจเกินร้อย นางเอกวัยใส น่ารัก นิสัยอายๆ แหน่จักหน่อย บ่ค่อยเว้า บ่ค่อยจา ก็เลยเหมาะสมกันกับพระเอกวี เพราะว่าพระเอกวีก็เป็นคนเงียบๆ ติ๋มๆ บ่ค่อยเว้าซะละเนาะค่ะ เว้าก็เว้าค่อยๆ จั่งใดก็เอาใจเชียร์ซ่อยกันเนาะค่ะ แฟนคลับ FC เฮา และสุดท้ายนี้แอดมินทางช่อง Chomkhong Channel ก็ขอขอบคุณทุกๆ ท่านที่ติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการคอมเมนต์ค่ะ ขอบคุณแฟนคลับ FC ของคณะหมอลำใจเกินร้อยค่ะ ขอบคุณที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ช่อง Chomkhong Channel ค่ะ ขอให้พี่ๆ ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บ อย่าจน ร่ำรวยเงินทอง ตลอดปีและตลอดไปค่ะ สุขสำบายดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ